JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนลึกของกาแล็กซี่ ลึกลงไปในจักรวาลมีสถานที่แห่งหนึ่งมันอยู่บนหน้าผาหักด้วย มีหมอกมืดปกคลุมอยู่ใต้หน้าผามันดูสบายสบายเกินกว่าจะเรียกว่ามืดมนมันมืดกว่าความมืด เงาสองเงากำลังจับปลาอยู่บนหน้าผา จู่ๆก็มีคนหนึ่งตกใจเขาดูไม่เชื่อในขณะที่จ้องมองไปที่เบ็ดตกปลาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบอะไรนะผลไม้ของข้าก็หมดเหมือนกัน อีกคนพยักหน้าก็เหมือนกับของข้าใช่ไหมล่ะ ใช่คนแรกพูดว่าใครก็ได้ตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณแล้วเอาผลไม้ไป มันราบรื่นมากน่าประทับใจ อีกเงาหนึ่งนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่านี่ไม่ปกติมันเกิดขึ้นสองครั้งในวันนี้เราไม่ได้ละเลยการแจ้งเตือนใช่ไหมแต่ผลไม้ก็หายไปอีกแล้ว คราวนี้ดูแตกต่างไปจากครั้งก่อนมากพวกพวกเขารู้วิธีตัดการเชื่อมต่อวิญญาณที่นั่นหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้คนแรกพูดอย่างเด็ดขาดว่าพวกมันเป็นกลุ่มมดในอาณาจักรราคาถูก พวกมันจะตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเจ้าหรือของข้าได้อย่างไรเว้นแต่กบจะกลืนท้องฟ้าได้หรือมดสามารถเขย่าต้นไม้ใหญ่ได้ ไม่ต้องพูดถึงมดแม้ว่าผู้ฝึกฝนระดับผู้พิชิตในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์จะพยายามตัดการเชื่อมต่อของวิญญาณพวกมันก็จะกระตุ้นการแจ้งเตือนของเราอย่างแน่นอนและไม่มีใครสามารถตัดมันได้เร็วและไร้ร่องรอยเรากำลังพูดถึงเรื่องมากมายอาณาจักรล่างโลกที่เราใช้เป็นบ่อตกปลา เข้าใจแล้วแล้วเราจะอธิบายยังไงดีล่ะมันเกิดขึ้นสองครั้งมีอะไรเกิดขึ้นนอกเหนือความสามารถในการคาดเดาของเราหรือเปล่าอีกคนขมวดคิ้วแล้วพูด ก่อนที่เขาจะพูดจบทั้งสองก็เริ่มขยับนิ้วพยายามทำนายดวงชะตาหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็หยุดและทำหน้าบูดบึ้ง ข้าไม่ได้อะไรเลยดูเหมือนว่าไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นเงาแรกสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่านี่มันแปลกมากเรื่องแปลกๆแบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้าพวกเรา เป็นไปได้ไหมมีร่างที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏขึ้นในอาณาจักรต่ำซึ่งเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้คนหลังกล่าว เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรคนแรกพูดพึมพำเจ้าและข้าอยู่ในระดับสูงสุดในจักรวาลคนสารเลวเหล่านั้นในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์เกือบจะเท่าเทียมกับพวกเราเท่านั้นไม่มีใครที่จะแข็งแกร่งกว่าเราได้อย่างแน่นอนแม้ว่าจะมีเราก็จะรู้แล้ว แต่มันเกิดขึ้นสองครั้งได้ยังไงมีคนตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณอย่างไร้ร่องรอยแม้แต่เจ้าและข้าเจ้าแน่ใจหรือว่าเราจะทำแบบเดียวกันได้อีกคนสับสนเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในความเป็นจริงเขาให้ความเคารพเล็กน้อยต่อใครก็ตามที่ตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณสองครั้ง ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ในเมื่อเขามีพลังมากทำไมเขาถึงต้องการเหยื่อของเราด้วยน่าเสียดายที่เราไม่สามารถทำลายกำแพงแห่งเจตจำนงแห่งสวรรค์ได้ไม่อย่างนั้นเราจะไปตรวจสอบมันได้ข้าเกรงว่าไม่มีทางที่จะเห็นความจริงได้ คนแรกครุ่นคิดอยู่ลึกๆแล้วพูดต่อว่าบางทีเราอาจลองวางเหยื่อลงหลายครั้งก็ได้เขาหยิบเหยื่อไปสองครั้งนั่นหมายความว่าเขาสนใจผลไม้ลองอีกสักสองสามครั้งดูว่าจะเป็นอย่างไรเขาทำได้บางทีเราอาจจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับภูมิหลังของเขาหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับเขา อีกฝ่ายกล่าวว่าถูกต้องเราใช้เวลานับแสนปีและความพยายามมากมายในการสร้างอาณาจักรระดับต่ำกว่าพันแห่งเพียงเพื่อให้ได้แกนวิญญาณที่ดีที่สุดแต่นี้เป็นอาณาจักรเดียวที่สร้างจิตวิญญาณที่ดีแกนกลางเรายอมแพ้ไม่ได้แม้ว่าชายคนนั้นจะแข็งแกร่งแต่เราก็สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนหากเราต่อสู้เคียงข้างกันใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าทั้งสองร่างที่ไม่รู้จักมีความคิดเห็นสูงเกี่ยวกับชายผู้ตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณของพวกเขาพวกเขายังคิดว่าชายคนนั้นแข็งแกร่งกว่าตัวเองด้วยซ้ำนั่นคือคำเตือนที่ผู้ฝึกฝนระดับสูงมีเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่รู้จัก ท้ายที่สุดแล้ววิธีที่เอ้อหัวหยิบผลไม้และตัดการเชื่อมต่อจิตวิญญาณนั้นช่างมหัศจรรย์มากแม้แต่ร่างประหลาดทั้งสองก็ยังไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไง เอ้อหัวมักจะเรียกตัวเองว่าเป็นจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดในความสับสนวุ่นวาย ดูเหมือนว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น คนแรกพยักหน้าเห็นด้วยเขาเอาลูกบอลสีดำจากลูกบอลจำนวนหนึ่งมาไว้ในจานนั่นคือลูกบอลแห่งวิญญาณและร่างกายของผู้ฝึกฝนที่พวกเขาจับได้ ชายคนนั้นมองดูลูกบอลสีดำอย่างใกล้ชิดแล้วโยนมันเข้าไปในปากหลังจากเคี้ยวแล้วเขาก็พูดว่าเนื้อดี เหนียวแน่น มันรสชาติดีข้าไม่เคยเบื่อที่จะกินสิ่งเหล่านี้เลย มันมีประโยชน์ต่อถงจิตวิญญาณของข้าเราเลิกไม่ได้ อีกครั้ง ใช่อีกครั้ง ทั้งสองก็หัวเราะกันหมอกมืดกำลังกลิ้งอีกครั้งและเชือกก็ถูกโยนออกไปพร้อมกับเหยื่ออีกครั้ง โอ้ เป็นความคิดที่ดีที่จะปล่อยให้ใครสักคนเอาผลไม้ไปดูสิว่าหลังจากนั้นปลาจะบ้าขนาดไหน มีคนมาจับเหยื่อเร็วๆนี้ เงาทางด้านซ้ายหัวเราะแล้วยกเบ็ดขึ้นลูกบอลสีดำถูกดึงออกมาจากหมอกอันมืดมิด ให้ข้าลองดู โอ้จริงสิ เราไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไปแล้ว คนทางขวาหัวเราะเสียงดังเขายกมือขึ้นและลูกบอลสีดำก็ออกมาจากหมอกอันมืดมิดและบินไปในมือของเขา น่าเสียดายช่องนี้อนุญาตให้ผ่านได้ครั้งละหนึ่งสายเท่านั้น ถ้ามันอนุญาตให้เราสองคนผ่านไปได้แม้ว่าเราจะส่งวิญญาณของเราไปที่นั่นเราก็สามารถกินได้มากเท่าที่เราต้องการชายทางขวาน้ำลายไหลด้วยความโลภน้ำลายสองหยดหลุดออกจากปากของเขา เมื่อน้ำลายไหลลงไปในหมอกอันมืดมิดหมอกก็เริ่มม้วนขึ้นลงจู่ๆมันก็หนาแน่นขึ้นในหมอกอันมืดมิดโครงกระดูกจำนวนมากปรากฏขึ้นและเต็มไปหมดทุกแห่ง ด้วยเสียงอุทานอันน่าสังเวชบางสิ่งร้องขอร้องให้ตะโกน พวกเขาทั้งสองไม่แยแสกับความอัศจรรย์พวกเขาแค่โบกมืออย่างไม่ตั้งใจและทันใดนั้นโครงกระดูกก็แตกออกเป็นชิ้นๆและกลายเป็นส่วนหนึ่งของหมอกอันมืดมิด บาเรียนั้นแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเราในขณะนี้ชายอีกคนหัวเราะและพูดว่าอย่างไรก็ตามตราบใดที่เรามีแกนวิญญาณเพียงพอวันแล้ววันเล่าพลังงานก็จะเพียงพอสำหรับเราที่จะทำลายขีดจำกัดของเราในสักวันหนึ่ง จากนั้นเราจะไปทุกที่ที่เราต้องการและเดินทางไปทุกมุมของกาแล็กซี่ เมื่อถึงวันนั้นเราจะกินอะไรก็ได้ที่อยากกินชายทางขวากำลังรอคอยมันอยู่ดวงตาของเขาดูเหมือนจะระเบิดเข้าไปในกลุ่มหมอกมืดเขาเริ่มหัวเราะคิกคักและพูดว่าสักวันหนึ่งเราจะทำลายขีดจำกัดเมื่อวันนั้นมาถึงข้าจะไปยังอาณาจักรที่เรากำลังตกปลาอยู่ตอนนี้ข้าจะกินปลาทุกตัวในนั้น ฮ่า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 ท่ามกลางเสียงหัวเราะเงามืดทั้งสองสลับกันจับคันเบ็ดและรับแกนวิญญาณมาจากหน้าผาดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาจะมีการได้ผลลัพธ์มากกว่าปกติมาก อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาแต่ละคนมีแกนวิญญาณมากกว่าร้อยอันชายที่อยู่ทางขวาก็อุทานออกมา ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด การสืบทอด ให้ตายเถอะผลไม้หายไปอีกแล้วเป็นไปได้ยังไงชายที่อยู่ทางขวาพ่นหมอกดำในดวงตาของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาประหลาดใจและหวาดกลัวอย่างยิ่งเขาฟังดูกลัว หลังจากสูญเสียผลไม้ไปสองครั้งคราวนี้เขาก็ระมัดระวังอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามผลไม้ยังคงหายไปอย่างเงียบๆไม่มีร่องรอยเหลืออยู่เลย ชายคนนั้นมองไปที่เบ็ดตกปลาเขาไม่อยากจะเชื่อเลย พวกเขาอยู่ห่างไกลจากอาณาจักรชิงหยุนแต่ก็มีใครบางคนที่สามารถเอาเหยื่อออกจากเบ็ดตกปลาของเขาอย่างเงียบๆอย่างไร้ร่องรอย นั่นเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเคยเอาผลไม้ออกไปจริงๆเว้นแต่พวกเขาจะตั้งใจปล่อยให้มันทำแม้แต่ศัตรูที่สาบานของพวกเขาในอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์ก็ไม่สามารถทำมันอย่างเงียบๆได้ไม่มีใครสามารถนำผลไม้ออกไปได้โดยไม่แจ้งเตือน อย่างไรก็ตามภายในหนึ่งวันมีคนหยิบผลไม้นั้นไปสามครั้งพวกเขาสังเกตเห็นมันหลังจากที่ผลไม้หมดไปแล้วเท่านั้น นั่นมันเหลือเชื่อมากมันเข้าใจยาก นรกศักดิ์สิทธิ์ให้ตายเถอะชายทางซ้ายก็ตะโกนด้วยหลังจากที่เขาโยนเหยื่อออกไปอีกครั้งผลไม้ก็หายไปอีกครั้ง ทั้งสองมองหน้ากันพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น มันแปลกมาก แม้ว่าผลไม้วงจรแฝดจะไม่ใช่ของหายากแต่มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลกของเราเท่านั้นชายที่อยู่ทางด้านขวาพึมพำมีผลไม้น้อยกว่าหนึ่งร้อยคู่เรามีเพียงสี่คู่เท่านั้นหมื่นปีมานี้เราจะไม่เสียสี่คู่ด้วยซ้ำถ้าเราไม่ปล่อยให้มันเอาไป อย่างไรก็ตามวันนี้เราสูญเสียสี่คู่เพิ่มอีกในวันเดียว คนทางขวาก็เสียใจกับเรื่องนี้เช่นกัน วงจรแห่งชีวิตและความตายทำให้เกิดผลไม้วงจรแฝดหนึ่งคู่ชายทางด้านซ้ายรู้สึกเป็นทุกข์กับการสูญเสียผลไม้ข้าเกรงว่าผลไม้จะหมดในไม่ช้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นพวกเขามองหน้ากัน โดยปกติแล้วมันจะเป็นเวลาหมื่นปีแล้วและพวกเขาไม่ได้สูญเสียผลไม้นี้ให้กับใครเลยพวกเขายังคงสามารถใช้ผลไม้ต่อไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไรก็ตามในตอนแรกพวกเขามีผลไม้เพียงเก้าสิบเก้ากู้ เหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถใช้ผลไม้ได้ไม่รู้จบคือคุณสมบัติที่โดดเด่นของผลไม้ ทุกครั้งที่มนุษย์ตายไปเพราะสัมผัสผลไม้ผลไม้ก็จะกลับมาโดยอัตโนมัติมันเป็นวัฏจักรผลไม้ก็จะกลับคืนสู่ต้น เมื่อผลไม้กลับมาก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เมื่อพวกเขาใช้มันเพื่อฆ่าใครสักคนผลไม้ก็จะกลับคืนสู่ต้นไม้อีกครั้ง ในทางเทคนิคแล้วพวกเขาสามารถดำเนินวงจรต่อไปได้และจะมีปริมาณเท่าเดิมเสมอตราบใดที่ไม่มีใครกินผลไม้จริงๆพวกเขาจะไม่สูญเสียผลไม้จริงๆเนื่องจากผลไม้จะไม่ลดลงมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นเช่นกันกฎแห่งสวรรค์นั้นยุติธรรม สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดในใจก็คือพวกเขาสูญเสียคู่ไปสี่คู่ในวันเดียวในช่วงหมื่นปีก่อนหน้านี้พวกเขาใช้ผลไม้เพียงสี่คู่และใช้สองคู่เพื่อกระตุ้นความปรารถนาของผู้คน วันหนึ่งวันนั้นยังไม่สิ้นสุด ใครก็ตามที่รับผลนั้นจะต้องน่าดึงดูดอย่างยิ่งโดยพยายามมาสี่ครั้งสองครั้งสำหรับแต่ละร่างที่ไม่รู้จักทั้งสองและทำสำเร็จสี่ครั้งโดยไม่ตั้งใจและไร้ร่องรอย นั่นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เขาต้องมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อจนร่างที่ไม่รู้จักทั้งสองรู้สึกหวาดกลัว หากพวกเขาสูญเสียผลไม้ให้กับบุคคลนั้นผลไม้ที่พวกเขามีจะอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งเดือน พวกเขาจะใช้อะไรในการหาแกนวิญญาณถ้าพวกเขาไม่มีผลไม้อีกต่อไป ไม่มีเหยื่อชนิดอื่นใดที่จะทดแทนผลไม้วงจรแฝดได้ประการแรกเท่าที่พวกเขากังวลไม่มีอะไรอื่นที่สามารถผ่านช่องทางที่แคบกว่าเส้นผมเส้นเดียวนับพันเท่าได้ ประการที่สองแม้ว่าพวกเขาจะสามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนผลไม้ได้แต่พวกเขาก็ไม่มั่นใจว่ามันจะกลับมาหาพวกเขาได้เหมือนที่ผลไม้ทำต้องเก็บเหยื่อกี่อันถ้าเหยื่อไม่กลับมา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพลังของเขาไม่อาจคาดเดาได้บางทีผู้มีพลังมหาศาลจากโลกมหัศจรรย์บางคนเห็นผลไม้และชอบมันนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เขาเอาผลไม้มาเรื่อยๆลองเรียกมันสักวันหนึ่งแล้วลองคิดดูข้าอย่าคิดว่าเขาจะรอทั้งชีวิตเพื่อผลไม้ ทั้งสองคนทั้งอารมณ์เสียและอึดอัดใจสิ่งที่น่าทึ่งเช่นนี้กำลังเกิดขึ้นจริงในอาณาจักรที่ต่ำเช่นนี้จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ความเป็นไปได้เดียวที่พวกเขาจะเกิดขึ้นได้คือบุคคลที่ทรงพลังอย่างยิ่งจากโลกมหัศจรรย์ที่ถูกทิ้งโดยอาณาจักรชิงหยุนและบังเอิญเห็นผลไม้ ดังนั้นเขาจึงรับพวกมันไปโดยไม่ตั้งใจพวกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเท่านั้น เนื่องจากชายคนนั้นเป็นคนจากอีกโลกหนึ่งที่มีพลังมากเขาจะไม่อยู่ในอาณาจักรที่ต่ำเช่นนี้เป็นเวลานานพวกเขาคิดว่าชายคนนั้นจะจากไปหลังจากนั้นไม่กี่วันยิ่งไปกว่านั้นผลไม้ยังไม่ค่อยพบเห็นมากนักและพวกมันก็มีลักษณะที่โดดเด่นแต่ก็ไม่ใช่วัตถุล้ำค่าใดๆเลยพวกเขาไม่คิดว่าบุคคลที่ทรงพลังอย่างยิ่งจะอยู่นานกว่านี้เพื่อรอผลไม้เมื่อเขาจากไปทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม ผลไม้สี่คู่ใช้สำหรับพวกเราได้ ร่างที่ไม่รู้จักทั้งสองคนหยุดขว้างเหยื่อเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาในอาณาจักรชิงหยุนบนระเบียงสวรรค์ผู้คนต่างบ้าคลั่งกันไปหมด สี่คู่ เขาทำมันสี่ครั้งโอ้สวรรค์มันคงจะเป็นวันมหัศจรรย์ในรอบหมื่นปีมันคงจะเป็นวันที่ง่ายที่สุดที่จะได้ผลไม้ใครก็ตามที่พยายามจะได้รับผล ชาวประมงต้องเปลี่ยนวันนี้ข้าต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ อะไรนะเงาสีขาวนั่นคืออะไรมันคือใครจริงๆแล้วเขาทำมันสี่ครั้งเขาได้ผลไม้สี่ครั้ง เขาจะเป็นเทพเหนือสวรรค์หรือเปล่าเขาติดเรื่องนี้หรือเปล่าเขาไม่ควรปรากฏตัวขึ้นไม่งั้นข้าจะทุบตีเขาจนตายทุกคนก็บ้าไปแล้วไม่ใช่เกือบทั้งหมดแต่ทุกคนก็ตื่นเต้นและคลั่งไคล้ ทุกคนมาที่นี่เพื่อผลไม้ใครจะมาที่นี่อีกถ้าไม่ใช่เพราะผลไม้ ดวงตาของพวกเขาเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินเมื่อพวกเขามองไปที่เพื่อนพวกเขาก็มีความสงสัยอย่างมากในสายตาเจ้าทำมันเหรอเจ้าเป็นเงาสีขาวที่โชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คำเตือน ผู้ปลูกฝังทุกคนที่สวมชุดสีขาวท่ามกลางกลางฝูงชนต่างโชคไม่ดีจริงๆแต่ละคนถูกผู้คนหลายสิบคนจ้องมองมา หานปิงซูดาบน้ำแข็งเป็นจุดสนใจที่สะดุดตาที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดผู้ฝึกฝนหลายร้อยคนจ้องมองเขาจากทุกทิศทุกทาง เขาใส่ชุดขาวทั้งตัว นอกจากนี้เขาเป็นที่รู้จักกันดีในด้านทักษะการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมและเขาก็แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ผู้คนแน่นอนว่าผู้คนต่างก็จ้องมองเขามันจะเป็นใครได้อีก อย่างไรก็ตามหลายคนได้แต่จ้องมองไปที่ความว่างเปล่าบนท้องฟ้า พวกเขาทั้งหมดเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ใช้พลังงานอย่างเต็มที่และรอคอยที่จะผลักดัน พวกเขาจะรีบไปคว้าผลไม้โดยเร็วที่สุดเมื่อผลไม้ใหม่ปรากฏขึ้นพวกเขากำลังรออย่างใจจดใจจ่อ ท้ายที่สุดแล้วไม่น่าเป็นไปได้ที่คนเหล่านั้นในชุดขาวรวมถึงหานปิงซูจะเป็นเงาสีขาวที่หายวับไปแทนที่จะไปยุ่งกับคนพวกนี้เป็นการดีกว่าที่จะแข่งขันเพื่อผลไม้คู่ต่อไปความสำเร็จสี่ครั้งทำให้ทุกคนได้รับแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม เจ้ามาชุมนุมกันเพื่ออะไรมีคนตะโกนด้วยความโกรธ ข้ารออยู่ที่นี่มาสามร้อยปีแล้วข้าผลักเจ้านิดหน่อยข้าทำแล้วไงล่ะเจ้ากำลังยืนขวางทางข้าอยู่ข้าผลักเจ้าข้าก็เลยผลักเจ้า ผะไอ้สารเลวฮือหือสามร้อยปีเจ้าก็ไม่ได้อะไรเลยไอ้สารเลวขี้ขลาดนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เจ้าจะผลักข้าเจ้าผลักข้าเจ้าก็ผลักข้าเหรอข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าทำไมเจ้าควรอย่าผลักข้า ฮือหือกล้าดียังไงมาตะโกนใส่ข้าแบบนั้นไอ้หนูพูดอีกคำเดียวข้าจะบีบถั่วออกจากกระเป๋า ให้ตายเถอะไอ้สารเลวเจ้ากล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงเจ้าคงอยากให้ชีวิตที่น่าสังเวชของเจ้าจบลงเร็วๆนี้ ข้าจะฆ่าเจ้า บัดซบทั้งคู่ไปเริ่มการต่อสู้โง่ๆของเจ้าที่อื่นเถอะอย่าแตะต้องข้า ปังปังปัง ที่นี่และที่นั่นผู้คนเริ่มต่อสู้กันในระเบียงสวรรค์มันทำให้ผู้บริสุทธิ์เข้ามามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมด ดวงตาของทุกคนเป็นสีแดงแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้กันพวกเขาก็ยังคงมองดูท้องฟ้าพวกเขากำลังรอให้ผลไม้ร่วงลงมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแม้ว่าเวลากลางคืนจะมาถึงพวกเขาผลไม้ใหม่ก็ไม่ปรากฏให้เห็นนี่เป็นครั้งแรกในรอบหมื่นปีที่ผลไม้หายไปเป็นเวลานานเช่นนี้ นรกศักดิ์สิทธิ์เกิดอะไรขึ้น คนบนนั้นหยุดตกปลาเพราะพวกเขาทำเหยื่อหายบ่อยเกินไปหรือเปล่า แปลกจริงๆข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริง ให้ตายเถอะแม้ว่าเจ้าจะตกปลาอยู่แต่เจ้าหยุดไม่ได้เพราะปลากินเหยื่อของเจ้าไปสองสามครั้งใช่ไหมช่างเป็นคนใจแคบจริงๆมีคนเริ่มสาปแช่งเมื่อเหยื่อของเจ้าถูกกินมันหมายความว่ามีปลาอยู่ที่นี่เจ้าควรใช้เวลาทุกวินาทีเพื่อพยายามจับให้มากขึ้น เจ้าจะหยุดตกปลาได้อย่างไร ถูกต้องมันต้องเป็นมือใหม่คนโง่ที่อยู่ข้างบนนั้น ไม่ว่าพวกเขาจะสาปแช่งอย่างไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากฟากฟ้า ไม่มีผลไม้หล่นลงมาอีกเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เซียวมาที่นี่หลังจากที่เขาเกิดใหม่และเป็นครั้งแรกที่ผลไม้หยุดลงมา ผู้คนค่อยๆเงียบลง นรกศักดิ์สิทธิ์นี่ยังไม่จบใช่ไหมยังมีผลไม้อยู่อีกเหรอชายคนหนึ่งกล่าว อะไรนะไม่มีทางเจ้าแค่อย่าพูดจาไร้ความรับผิดชอบอีกคนก็หวาดกลัวใบหน้าของเขาซีดลงเพราะเหตุนี้ข้ารออยู่ที่นี่มาหกสิบสามปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นความหวังอย่าบอกนะว่ามันจบลงแล้ว หกสิบสามปีบ้าเหรอมันไม่มีความหมายอะไรเลยชายคนที่สามพูดด้วยความกังวลว่าข้ารออยู่ที่นี่มานานกว่าสามร้อยปีแล้ว เจ้าคิดว่าสามร้อยปีนั้นยาวนานจริงหรือ ชายอีกคนหนึ่งตอบอย่างเหยียดหยามว่าข้ารอมาเจ็ดร้อยปีแล้วใครจะกล้าพูดว่าเขาตั้งใจกว่าข้า ได้โปรดเถอะสวรรค์อย่าเอาโอกาสเดียวที่ข้าจะกลายเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันปล่อยให้ใครก็ตามที่กำลังตกปลาพวกเราดำเนินต่อไป ข้าจะไม่เสียใจแม้ว่าข้าจะถูกฆ่าในท้ายที่สุด คำพูดที่คล้ายกันยังคงถูกพูดไปทุกที่มันกินเวลาตลอดทั้งคืนเย่เซียวไม่ได้ยินสิ่งอื่นใดสิ่งที่เข้ามาในหูของเขาคือความวิตกกังวล ทุกคนกังวลว่าชายบนนั้นจะหยุดตกปลาพวกเขากลัวว่าจะเสียโอกาสที่จะจับเหยื่อ นั่นเป็นทฤษฎีที่โง่เขลาอย่างแน่นอนมันทำให้เย่เซียวตกใจและรังเกียจโดยสุจริตเขาเกือบจะเป็นลมเพราะเขาประหลาดใจเกินไปนี่ช่างเหลือเชื่อจริงๆมีคนบนนั้นปฏิบัติต่อเจ้าราวกับฝูงปลาโง่ๆแต่จริงๆแล้วเจ้าเย่เซียวย่อมไม่มีคำพูดใดๆที่จะพูดกับคนเหล่านี้ จริงๆแล้วเขาเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงกระตือรือร้นที่จะรับความอัปยศอดสูขนาดนั้น สิ่งที่พวกเขาโหยหาคือโอกาสที่จะมองดูโลกและพิชิตอาณาจักรหากมีโอกาสสำหรับพวกเขาที่จะคว้าโอกาสพวกเขาก็จะอยู่ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น ในขณะนี้เย่เซียวมีความคิดที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในใจของเขาไม่ว่าข้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนแม้ว่าข้าจะอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้แล้วไงล่ะมีคนที่สามารถโยนเหยื่อให้เจ้าโดยไม่ตั้งใจและเจ้าก็ยังทำตัวเหมือนปลา ข้าไม่ใช่ปลาข้าจะไม่มีวันเป็นปลาอย่างน้อยข้าก็จะทัดเทียมกับคนที่ถือคันเบ็ดนั่น ข้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าคนพวกนั้นด้วยซ้ำและข้าจะปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนปลาของข้าพวกมันจะกลายเป็นปลาของข้าดวงตาของเขาเป็นประกาย ด้วยเงาสีขาววูบวาบหานปิงซูกำลังเคลื่อนตัวไปหาเย่เซียว เจ้าคิดอย่างไรหานปิงซูพูดคุยกับเย่เซียวผ่านการเชื่อมต่อทางจิต เขาดูเคร่งขรึมในขณะนี้เขาฟังดูหงุดหงิดเล็กน้อยเขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าผลไม้สี่คู่สามารถสร้างผู้มีอิทธิพลประเภทใดได้ ผลไม้ที่หายไปสี่คู่หมายถึงสี่คนที่เท่ากับอูฟาจะมีผู้ฝึกฝนระดับสูงที่อยู่ยงคงกระพันอีกสี่คนในอาณาจักรชิงหยุน อย่างไรก็ตามสำหรับตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร หานปิงซูแน่ใจเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งใครก็ตามในสี่คนที่กินผลไม้นั้นก็มีพลังมากพอที่จะฆ่าเขาด้วยการตบ ส่วนปิงมีพลังมากพอที่จะทำเช่นนั้นอูฟาอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าในการจัดอันดับมากกว่าส่วนปิงผู้ฝึกฝนสี่คนที่มีพลังพอๆกันกับอูฟาแต่ละคนสามารถฆ่าหานปิงซูได้ด้วยการตบหน้าเพียงครั้งเดียวไม่มีข้อสงสัย ดวงตาของหานปิงซูเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะเหตุนี้เขาอยากจะลองด้วยซ้ำ เขาอยากจะลองเก็บผลไม้จริงๆ อูฟาและซวนปิงมีมากเกินไปแล้วหกคนจะทำให้ชีวิตของเขาในโลกแห่งการต่อสู้ยากขึ้นมาก แทนที่จะรอให้บุคคลสำคัญทั้งสี่ปรากฏตัวเขาคิดว่ามันเป็นการดีกว่าที่จะเสี่ยง มันเป็นกับดักร้ายแรงถ้าเจ้าสัมผัสมันเจ้าจะตายเย่เซียวมองไปข้างหน้าในระยะไกลด้วยดวงตาที่เคร่งขรึมเขาเตือนว่าอย่ากล้าทำ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความตื่นเต้น หานปิงซูลูบจมูกของเขาเขาไม่ตอบสนองต่อคำเตือนของเย่เซียว มีบางอย่างที่เจ้าไม่รู้อย่าทำอะไรบ้าๆนะข้ารู้ว่าเจ้าไม่ยอมยอมรับมันแต่ข้าจะเล่าทุกอย่างให้ฟังหลังจากเรื่องนี้จบลงอย่างไรก็ตามก่อนที่มันจะจบลงถ้าเจ้าไปสัมผัสผลไม้ข้ากับเจ้าไม่ใช่พี่น้องกันอีกต่อไปเย่เซียวฟังดูเข้มงวดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หานปิงซูตกตะลึงเขาก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าก็ได้ตามที่เจ้าต้องการข้าจะไม่ทำ เขาดูเหมือนภรรยาตัวน้อยของเย่เซียวที่ถูกทำผิดและกำลังจะร้องไห้ทั้งน้ำตา เย่เซียวคิดอยู่ครู่หนึ่งและทนไม่ได้ที่จะเห็นพี่ชายของเขาด้วยความคับข้องใจ ดังนั้นเขาจึงพูดผ่านการเชื่อมต่อทางจิตใจเอาล่ะดูสิผลไม้สี่คู่ ทั้งหมดอยู่ในมือของข้า อาหานปิงซูร้องขึ้นมาทันที ชู่เย่เซียวตะโกนว่าเจ้าตะโกนเพื่ออะไร เจ้าอยากให้พวกเราถูกทุบตีจนตายหรือเปล่า หานปิงซูเงียบไปทันทีแต่ก็ยังบ่นว่าทำไมข้าถึงโง่ขนาดนี้มีใครอีกนอกจากหัวหน้าของข้าที่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ เจ้าได้สร้างปาฏิหาริย์มากี่ครั้งแล้วจริงๆจับปลามังกรเกล็ดทองงูเห่าสีทองเกล็ดเงินเข้าสู่ภูเขาแห่งยาทั้งหมดวันนี้เจ้าเอาผลไม้หยินหยางศักดิ์สิทธิ์สี่คู่ในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมามีเพียงสี่คู่เท่านั้น เจ้าได้สี่คู่ในวันเดียวเท่านั้นข้าควรจะคิดเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ข้าตาบอดมาก ก่อนที่เขาจะบ่นจบเย่เซียวก็ผลักเขาออกไปแล้วเขาอยู่ห่างจากเย่เซียว อย่างไรก็ตามเขาเริ่มตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆผลไม้อยู่ในมือของเขามันหมายความว่ามีโอกาสมากมายสำหรับข้า อ่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อเฉลิมฉลองและแสดงความยินดีในใจด้วย จู่ๆหานปิงซูก็ตะโกนออกมานั่นทำให้โลกตกตะลึงอย่างแท้จริงราวกับมีฟ้าร้องในท้องฟ้าใกล้ คนอื่นๆไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเสียงระเบิดดังกล่าวสิ่งที่พวกเขารู้สึกคือมีบางอย่างระเบิดในหัวและระเบิดจนเกิดการระเบิด เย่เซียวไม่รู้จริงๆว่าคนโง่จะทำเช่นนี้จริงๆเขารู้สึกอึดอัดบิดหน้าและหมอบลง ให้ตายเถอะข้ารู้ว่าเขาจะตื่นเต้นเกินไปเขาจะทำอะไรโง่ๆแน่นอน อย่างที่คาดไว้เขาทำนี่คือสิ่งที่คาดหวังมากข้าไม่แปลกใจเลยข้ารู้แล้วทำไมข้าถึงรู้สึกอ่อนโยนในใจทำไมข้าต้องบอกความลับกับเขาด้วยเขาช่างเป็นคนโง่เขลา ไอ้สารเลวหานปิงซูยืนขึ้นในขณะที่จ้องมองไปที่อีกฝ่ายเขาดูโกรธมากในขณะที่เขาตะโกนว่าเงียบเงียบเจ้าโง่ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้าต้องการตะโกนอะไรแบบนั้น คนอื่นๆต่างก็พูดไม่ออก เราคุยกันด้วยเสียงต่ำเราเกือบจะกระซิบแล้วเราไม่ได้ตะโกนใช่ไหม เอาละมีเพียงชายคนหนึ่งเท่านั้นที่ตะโกนไปทั่วทั้งระเบียงสวรรค์คือหานปิงซู เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งที่สุดเพียงเพราะเจ้าอยู่ในระดับเก้าของระดับเต๋าหยวนหรือไม่ก็ไม่มีใครกล้าถามแบบนั้น เพราะเขาเก่งที่สุดเพียงเพราะเขาอยู่ในระดับเก้าของระดับเต๋าหยวน ดูสิวิวที่นี่สวยจังเลย แต่พวกเจ้ากลับทำเสียงดังที่นี่ โง่จริงๆหานปิงซูพูดอย่างเย่อหยิ่งเจ้ารบกวนข้าเมื่อข้าเพลิดเพลินกับแสงจันทร์อันแสนวิเศษไอ้สารเลว คนอื่นๆก็โกรธกันหมดนรกศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่สามารถจะโหดร้ายไปกว่านี้อีกแล้วเจ้าต้องรำคาญมากแน่ๆเพราะมีคนอื่นเอาผลไม้ไปสี่คู่ เจ้าไม่ได้รับเลยดังนั้นเจ้าจึงโกรธ เจ้าแค่ระบายความโกรธใส่เรา ฮึถ้าข้ากินผลไม้สิ่งแรกที่ข้าจะทำคือฟาดเจ้าให้ตายไอ้คนเสแสร้ง ฮ่าฮ่าฮ่าหานปิงซูไม่สามารถเก็บความเพลิดเพลินไว้ในใจได้เขาอยากจะหัวเราะออกมาดังๆแต่ทันใดนั้นเขาก็จำสิ่งที่เย่เซียวบอกเขาได้ ดังนั้นเขาจึงพยายามฝืนหยุดนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหัวเราะแปลกๆคนอื่นๆต่างประหลาดใจกันหมดหัวเราะบ้าอะไรเนี่ยดาบเยือกแข็งนี้บ้าไปแล้วเพราะเขาไม่สามารถหาผลไม้ได้เหรอ อะแฮมอะแฮมเย่เซียวไอในค่ำคืนอันเงียบสงบเสียงไอก็แผ่กระจายไปไกลพอสมควรมันฟังดูคมมากในเวลาเดียวกัน ฮึฮึฮึหานปิงซูส่งเสียงแปลกๆต่อไปทันใดนั้นเขาก็โกรธจัดและตะโกนว่าฟังนะทุกคนไม่มีใครพูดใครกล้าส่งเสียงอีกครั้งข้าจะฆ่าเขา จากนั้นเขาก็เงียบ ระเบียงสวรรค์ทั้งหมดเงียบงันผู้คนต่างก็โกรธแค้นกับเรื่องนี้ พวกเขาค่อนข้างเสียใจเพราะมีคนเอาผลไม้ไปมากมายแต่ก็ไม่มีใครได้อะไรเลยหลังจากสิ่งที่หานปิงซูทำพวกเขาก็รู้สึกแย่ลงเท่านั้น พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องทนกับความรำคาญจากหานปิงซูเช่นกัน นี่มันน่ารำคาญอย่างไม่น่าเชื่อคงเป็นคืนนอนไม่หลับสำหรับพวกเขาทุกคน หานปิงซูอยู่ในระดับเก้าของระดับเตาหยวนเขาเป็นคนที่มีกำปั้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดสิ่งที่เขาพูดคือกฎหมายไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขาโดยเสี่ยงชีวิตแม้ว่าพวกเขาจะรำคาญมากแต่พวกเขาก็ทำได้เพียงสาปแช่งเขาอย่างลับๆในใจ พวกเขาทั้งหมดจ้องมองท้องฟ้าอย่างหมกมุ่น จะมีอีกคู่ไหมผลไม้จะลงมาตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า พวกเขาส่วนใหญ่หวังว่าผลไม้จะกลับมาอีกครั้งและก็ขอพรด้วยพวกเขาหวังว่าหากพวกเขาได้รับพลังจากผลไม้พวกเขาสามารถสังหารหานปิงซูได้เอกลักษณ์ของโลกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของข้า ในขณะนี้ทุกคนมีความคิดแบบเดียวกันถ้าคนอื่นหลับอยู่และข้าตื่นเมื่อผลไม้ลงมาอีกครั้งข้าสามารถเอาพวกมันไปได้อย่างง่ายดายโดยไม่ส่งเสียงดังความฝันของข้ากำลังจะเป็นจริง อย่างไรก็ตามเนื่องจากทุกคนมีความคิดเหมือนกันจึงไม่มีใครหลับไป หลายคนจงใจหลับตาลงครึ่งหนึ่งแต่ยังคงจ้องมองท้องฟ้าผ่านเปลือกตาพวกเขาไม่ได้นอนแต่แกล้งทำเป็นว่าหลับทุกคนกรนแซงทำเป็นไม่สามารถแข่งขันกับผู้อื่นได้ หลังจากเงียบไปสักพักเสียงกรนดังก้องไปทั่วระเบียงสวรรค์เสียงกรนทำให้เกิดคลื่นครั้งแล้วครั้งเล่าดังขึ้นขึ้นลงลงอันที่จริงไม่มีใครหลับอยู่ ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นมา เย่เซียวเจ้าหนุ่มเย่คนเดียวที่หลับไหลในที่สุดก็ตื่นจากความฝันอันแสนหวานของเขาเขาสังเกตว่ามีคนตะโกนอยู่หน้าผานั่นคนเยอะมากมีคนอุทานออกมาเป็นระยะระยะคนก็ติดอีกแล้ว นั่นหมายความว่าผลไม้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าใครก็ตามที่กำลังตกปลาจะไม่ยอมแพ้กับอาณาจักรนี้ หลังจากนั้นไม่นานเย่เซียวค่อยๆเดินไปที่หน้าผา ยิงเงาสีขาวหายไปราวกับลำแสงที่ไร้ร่องรอย เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ